น้องแอลลี่ หายหน้าไปเจ็ดวัน กลับมาโพสต์ภาพนี้ทำแฟนๆถึงกับกรี๊ดลั่น เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วล่ะค่ะ สำหรับน้องแอลลี่ อชิรญา นิติพน ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของอ่ำ อมรินทร์ กับอดีตภรรยาอย่าง จอย อัจฉริยา โดยเพลงที่ทำให้คนรู้จักน้องแอลลี่ทั่วบ้านทั่วเมืองคงจะหนีไม่พ้นเพลง How to Love ซึ่งเพลงนี้ได้ร้องคู่กับแรปเปอร์ชื่อดังของเกาหลีอย่าง เคร นอกจากนี้ผลงานทางด้านบันเทิงของน้องแอลลี่ยังมีออกมาให้ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆนอกเหนือจากผลงานเพลง และผลงานโฆษณาแล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่สามารถตกแฟนคลับได้เป็นจำนวนมาก คงจะหนีไม่พ้นหน้าตาที่น่ารัก บวกกับนิสัยที่น่ารักของน้องแอลลี่ ยิ่งทำให้แฟนคลับต่างตกหลุมรักเธอ โดยก่อนหน้านี้น้องแอลลี่ไม่ได้มาเคลื่อนไหว หรือโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมให้กับแฟนๆได้รับชั่วโมงกันเกือบหนึ่งสัปดาห์ แต่ล่าสุดน้องแอลลี่ก็ไม่ปล่อยให้พี่ๆแฟนคลับต้องคิดถึงนาน เพราะเธอได้โพสต์ภาพล่าสุด รวมทั้งหมดสามภาพ เป็นภาพที่นั่งอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ถ่ายคู่กับดอกไม้มาลาย เรียกได้ว่าทั้งสวยแถมน่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ